Hatari Aircooler คือพัดลมไอเย็นที่ทำงานโดยไร้ละอองน้ำ ลดทั้งอุณหภูมิและประหยัดพลังงาน และนี่คือคู่มือการใช้งาน Hatari Aircooler ทำงานด้วยระบบ Capacitive Sensor สั่งงานด้วยระบบสัมผัส หรือจะใช้รีโมทก็ได้ ฟังก์ชันการใช้งาน ฟังก์ชันที่ 1 Speed เลือกแรงลม 4 ระดับ ฟังก์ชันที่ 2 Swing ให้หน้าปัดส่ายกระจายความเย็น ฟังก์ชันที่ 3 Timer ตั้งเวลาเป็นอัตโนมัติ 1 2 4 หรือ 8 ชั่วโมง และฟังก์ชันที่ 4 ปุ่ม Cool สัมผัสครั้งที่ 1 เพื่อเริ่มระบบไอเย็น สัมผัสครั้งที่ 2 เพื่อเริ่มระบบไอเย็นแบบอัตโนมัติ เมื่อความชื้นสัมผัสในอากาศเพิ่มขึ้นเกินกว่าที่กำหนดไว้ ระบบไอเย็นจะทำการปิดตัวลงโดยอัตโนมัติ และเมื่อความชื้นกลับมาเป็นปกติ ระบบไอเย็นจะทำการเปิดตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยอัตโนมัติเช่นกัน แต่ทั้งสองระบบจะไม่สามารถทำงานได้หากไม่มีน้ำอยู่ในตัวถัง ความเย็นของระบบไอเย็นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของน้ำ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เปิดและใส่น้ำลงไปในตัวถังให้อยู่ในระหว่างเส้นที่กำหนดไว้ นำแผ่นเจลทำความเย็นที่แช่ไว้ดีแล้ว ใส่ลงไปในตัวถังและปิดล็อก เท่านี้ระบบไอเย็นและระบบไอเย็นอัตโนมัติ ก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ฟังก์ชันสุดท้ายระบบ
Ionizer.
เพื่ออากาศที่สดชื่น ระบบจะปล่อยไอออนลบเพื่อจับฝุ่นผงในอากาศ การบำรุงรักษา ในกรณีที่ไม่ได้ใช้เป็นเวลานาน ให้เปิดเครื่องเฉพาะระบบพัดลมโดยการปิดระบบไอเย็น นี่เป็นการไล่ความชื้นออกจากตัวเครื่อง ในกรณีที่ใช้เป็นประจำ หมั่นทำความสะอาดบริเวณตัวเครื่องและหน้าปัดด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆสำหรับแผ่นกรองชั้นนอก ให้ทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่และขัดถูด้วยแปรงขนอ่อน Hatari Aircooler มีระบบ ELCB ป้องกันไฟรั่ว เมื่อไฟรั่ว ระบบจะทำการตัดวงจรทันที พร้อมไฟสีแดงและเสียงเตือน ทำให้ไม่สามารถใช้งานใดๆได้ จนกว่าจะถอดปลั๊กและเสียบใหม่เพื่อรีเซ็ตระบบ เพื่อเป็นการปิด Hatari Aircooler สัมผัสปุ่ม Power ค้างไว้ 1.5 วินาที เครื่องจะยังคงทำงานต่อเป็นเวลาอีก 1 นาที นี่เป็นการไล่ความชื้นออกจากระบบ เตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานครั้งต่อไป